สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพรีเมียร์ลีกเปิดฤดูกาลวันนี้แล้วนะครับ คืนนี้ลิเวอร์พูลแชมป์เก่าจะเจอกับบอร์นมัธเป็นคู่แรก แข่งตี 2บ้านเรา เดี๋ยวมี preview นะครับ แต่อยากจะบอกว่าพรีเมียร์ลีก 2025-2026 เนี่ย จะเป็นปีที่บีบหัวใจสุดๆเลยนะเป็นครั้งแรกในรอบ 7 ปีนะครับท่านผู้ชมครับ ที่จะมีทีมแย่งแชมป์กันแบบจริง ๆ จังๆ เกิน 2 ทีมนะ7ปีหลังสุดเนี่ย ถ้าซิตี้ไม่แย่งกับลิเวอร์พูลนะ ก็จะเป็นซิตี้กับอาร์เซนอลหรือไม่งั้นแมนซิตี้นำโด่งทิ้งที่ 2 เกิน 10 แต้ม อันนั้นเรียกว่าไม่ได้ลุ้นนะครับนะแต่ว่าปีนี้ลิเวอร์พูลซิตี้อาร์เซนอลเชลซีจะเป็น Four King นะครับ เป็น 4 ทีมที่บี้แย่งแชมป์กันอย่างสูสีนะเบียดกันนัดต่อนัดนะครับ คะแนนไม่น่าทิ้งห่างด้วย อะไรก็เป็นไปได้นะสี่ทีมนี้แข็งแกร่งพอๆกันนะครับท่านผู้ชมครับนะแต่มันมีจุดที่เขาต้องพิสูจน์ตัวเอง เพื่อที่จะก้าวต่อไปเป็นแชมป์อ่ะวันนี้มาดูกันนะครับลิเวอร์พูลแชมป์เก่าเนี่ยปรับทีมครั้งใหญ่ กว่าจะปิดตลาดช่วงซัมเมอร์เนี่ยน่าจะมีนักเตะใหม่ ถูกดึงเข้ามาเป็นตัวหลักมากมายถึง 8 คนนะครับเวียส ฟริมปง เคอร์เคส จอร์จี้ มามาดัสวิลลี่ เอคิติเก้นะครับ โจนี่ เลโอนี่ มาร์เกอีกับอเล็กซานเดอร์อิซักก็น่าจะนับรวมได้ล่วงหน้านะ 8 คนนี้น่าจะเป็นตัวจริงอย่างน้อย 5 คนนะครับ ครึ่งทีมเข้าไปแล้วอ่ะนะปีก่อนหงส์ได้แชมป์เพราะว่าอาร์เนอร์สล็อตแทบไม่เปลี่ยนทีม ปรับแค่แท็กติกอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าปีนี้ทั้งเปลี่ยนทีมทั้งปรับแท็กติกไงอ่ะต้องดูกันว่าจะจูนกันได้ดีแค่ไหนนะครับ เท่าที่ดูจาก pre-season เนี่ย หลายคนยังต้องใช้เวลาอยู่นะอย่างเวียสเนี่ยโอเค จ่ายบอลดีนะครับ แต่ว่าเกมรับนะการ pressing เนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฟริมปงบุกมันเลยนะครับ แต่โดนสวนง่ายนะ มิลอสเคอร์เคสเนี่ยยังไม่ค่อยกล้าเติมอ่ะ ที่ดูดีที่สุดก็คืออูโกเอคิติเก้นะครับ แต่ถ้าลิเวอร์พูลได้อีซักมา น้องเก๋ก็อาจจะต้องโดนโยกไปเล่นด้านข้าง ซึ่งก็ต้องมาปรับกันอีกนะ แม้แต่โมซาร่าเองนะครับ ก็ยังดูไม่ค่อยรู้จังหวะกับฟริมปงเท่าไหร่นะ การหลอมทีมใหม่ของลิเวอร์พูลเนี่ย คงต้องใช้เวลาอยู่บ้างนะถ้าเข้าที่เมื่อไหร่โอเค หงแดงคือเต็งหนึ่งแน่นอนนะครับ แต่ที่ต้องลุ้นก็คือลิเวอร์พูลโฉมใหม่เนี่ยต้องการเวลาแค่ไหน ถึงจะกลายเป็นเครื่องจักรสีแดงอย่างที่ทุกคนคาดหวังแมนเชสเตอร์ซิตี้คือราชาแห่งการครองบอลของพรีเมียร์ลีกนะแต่ว่าปีนี้ซิตี้ต้องหาสมดุลในเกมให้เจอนะครับ การเสียเควินเดอบรอยเท่ากับขาดตัวจ่าย killer pass นะตอนที่ KDB ยังอยู่เนี่ยซิตี้ครองบอลดีนะและมีทีเด็ดในบอลสุดท้ายนะครับ แต่ว่าตอนนี้ใครจะมาจ่ายบอลคมๆให้เออร์ลิงฮาลันด์ล่ะ ใช่ไหมไรยันเชกีเป็นตัวรุกด้านข้าง ดูแล้วเล่นเหมือนโมซาร่ามากกว่าที่จะเป็นเควินเดอบรอยคนใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ ริมเส้นซ้ายขวา เชเรมี่โดกู ซาวินโยอันนี้ทีเด็ดนะ แต่บางทีครองบอลนานจนฮาลันเนี่ยโดนกองหลังประกบหมดนะครับ จ่ายไม่ได้นะ แดนกลาง โรดรีร่างกายยังไม่ดีนะครับ กว่าจะฟิตเข้าที่เนี่ยน่าจะรอถึงเดือนกันยา ยังดีที่ตัวใหม่คือทีเจนี่ไรเดอร์สเนี่ย อันนี้คือเล่นดีจริงนะครับท่านผู้ชมครับนะทดแทนโรดรีได้ แรนเอตนูรีแบ็กซ้ายก็เติมเกมรุกน่ากลัว อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าซิตี้จะกลับมาทวงแชมป์เนี่ย พวกตัวใหม่ที่เข้ามา นอกจากต้องทำให้ได้ตามมาตรฐานของแมนซิตี้ ยังต้องช่วยกันสนับสนุนเออร์ลิงฮาลันอย่าให้ขาดตกบกพร่องนะครับนะโดยเฉพาะไรอันเชกีนะครับต้องแจ้งเกิด เป็น playmaker คนใหม่ให้ได้นะอันนี้คือแมนซิตี้นะ อาร์เซนอลเป็นรองแชมป์มา 3 ปีติดต่อกันนะส่วนหนึ่งก็คือเล่นแบบเดิมๆนะครับ เน้นเกมริมเส้นนะพึ่งบูคาโยซาก้านะครับ อาศัยลูก set piece ปีนี้มีวิกเตอร์โยเคเรสเข้ามาสร้างมิติใหม่ให้เกมรุก ถือว่าเสริมถูกจุดนะครับ มีศูนย์หน้าแท้ๆคนแรกในรอบหลายปีนะ แต่จุดสำคัญก็คืออาร์เซนอลต้องทำให้โยเคเรสเป็นส่วนหนึ่งของทีม โยเคเรสก็เหมือนฮาลันในทีมแมนซิตี้แหละครับ เขาต้องการบอลดีๆ จากเพื่อนร่วมทีม เพราะฉะนั้นอาร์เซนอลเนี่ยต้องเปิดบอลจากด้านข้าง เข้าเขตโทษให้บ่อยขึ้นนะ ต้องหาโยเคเรสให้เจอว่างั้นเถอะ บางทีต้องปรับมาเล่น direct football บ้างนะครับ ก็คือเล่นเร็วไปเลย จังหวะเดียวเปรี้ยงเดียวถึงประตูไปเลย ไม่จำเป็นต้องไปพักกับซาก้าหรือมาร์ติเนลลี่เสมอไปแบบเมื่อก่อนนะครับนะซัมเมอร์นี้ปืนใหญ่ยังได้ตัวใหม่ชั้นดีอย่างซูบิเมนดี้ มาดูเอเก้คริสเตียนนอร์การ์ดนะครับ ถ้าพวกนี้ปรับเข้ากับเกมของทีมได้เนี่ยอาร์เซนอลก็มีสิทธิ์ยิงยาวเหมือนกันนะ เชลซี ถูกจับตาว่าอาจจะเป็นตัวสอดแทรกแซงพวกพรีๆขึ้นมาคว้าแชมป์ก็ได้นะครับในปีนี้นะเชลซีได้เครดิตเพิ่มจากการคว้าแชมป์สโมสรโลกที่อเมริกา ซึ่งเหมือนกับเป็นจุดก้าวพ้นวัยนะครับ เป็น coming of age ของ นักเตะวัยรุ่นในทีมนะ คนหนุ่มๆของเชลซีอย่างเช่นโคพาเมอร์ มอยเซส ไคเซโด หรือแม้กระทั่งเอโซ เฟร์นันเดสเนี่ย ตอนนี้ไม่ใช่วัยรุ่นที่มีแต่พลังความสดนะครับ แต่ว่ามีประสบการณ์ของนักเตะที่ผ่านเกมระดับสุดยอดมาแล้วนะ ยิ่งไม่ได้ตัวใหม่อย่างชัวเปโดรนะครับเลียมดีแลบ เจมี่กิตเทนส์ เอสเตวาล จอเรลฮาโตเข้ามาเพิ่มเนี่ย กุนซือเอโซมาเรสกามี option เพียบเลยนะครับนะ เล่นได้หลากหลายนะครับ แท็กติก ทำได้หลายแบบนะเชลซีน่ากลัวจริงนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการยืนระยะ นะ จะมีความสม่ำเสมอแค่ไหนกับการ เล่นพรีเมียร์ลีก 38 นัดที่มันยากแทบทุกเกมนะครับ ยิ่งกว่านั้นยังมีภารกิจในแชมเปี้ยนส์ลีกที่ต้องเน้นกันอีกนะเชลซีจะยืนหยัดสู้ประสบการณ์ของหงส์ ปืนซิตี้ได้ดีแค่ไหนนะครับ สามทีมนั้นน่ะเขาผ่านการลุ้นแชมป์ทุกปีนะ ปีนี้เชลซีจะยืนระยะสู้ได้หรือเปล่ารอดูกันนะครับ ฤดูกาลที่แล้วเชลซีเคยเสียแต้มเป็นทีมระดับกลางอย่างฟูแล่มไบรตันเคยแพ้อิปสวิชด้วยนะครับปีนี้ต้องไม่เป็นแบบนั้นนะ นักวิเคราะห์อังกฤษหลายคนยกนิ้วให้เชลซีนะครับแต่ยังกังวลว่าการทำงานหนักลงเล่นถึง64นัดในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะมันอาจจะส่งผลกระทบกับนักเตะเชลซีในระยะยาวนะครับ โอเค ลิเวอร์พูลแมนซิตี้ อาร์เซนอลเชลซีนะ คือ Four Kings 4 ทีมลุ้นแชมป์นะครับส่วนทีมอันดับ 5 ซึ่งอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญ ให้จับตาสเปอร์สกับแมนยูนะครับ ตราไก่เนี่ยเสียซนฮึงมินแต่ว่าได้โมคูดุสได้เจ้าพาลินยามาเพิ่มนะครับทำให้ทีมมีลูกหนักนะมีความแข็งแกร่งกว่าเดิม แท็กติกของกุนซือโทมัสแฟรงก์ก็หลากหลายนะครับ ถ้าได้เอเบริชีเอเซ่เข้ามาเติมอีกคนหนึ่งก็สุดยอดเลยนะครับตอนนี้มีข่าวว่าพยายามขอซื้อจากคริสตัลพาเลสอยู่นะครับ ส่วนแมนยู3แนวรุก คุนย่าเอมเบอร์โมแล้วก็เบนจามินเชสโกนะครับ น่าสนใจมากเลยนะแต่ต้องดูว่าจะเล่นเข้ากันแค่ไหนไงใช่ไหม เชสโก้เนี่ยไม่มี pre-season ร่วมกับทีมนะครับต้องมาปรับเอาในฤดูกาลนะเท่าที่เห็นอยู่นะครับ บรันเอมเบอร์โมเนี่ยนะคือตัวที่พอการันตีได้ว่าทีเด็ด ช่วยกันเปิดเกมรุกฝั่งขวากับอามัดเดียโลอย่างเมามันแน่นอนนะครับ แต่แมนยูยังต้องดูอะไรอีกหลายอย่างอะ แดนกลางยังเหมือนเดิมก็คือเกมรับค่อนข้างจะช้านะครับประตูใหม่ก็ยังไม่ได้อะนะ แล้วโปรแกรม10นัดแรกนี่คือมหาโหดเลย ต้องเจอกับอาร์เซนอลนะครับแมนซิตี้เชลซีลิเวอร์พูล อนาคตของปีศาจแดงอาจจะตัดสินกันที่10นัดแรกก็ได้นะครับโอเครอดูกันนะ แต่ที่ไม่ต้องรอคือคืนนี้ครับท่านผู้ชมครับพรีเมียร์ลีกเปิดแล้วนะครับ แชมป์เก่าลิเวอร์พูลจะลงเตะกับบอร์นมัธเป็นคู่แรกแข่งตี 2เมืองไทยนะครับเล่นที่แอนฟิลด์นะ หงแดงเจ้าบ้านไม่มีไรอันกราวเวนแบกนะครับติดโทษแบนมาจากฤดูกาลที่แล้วโดนไล่ออกในนัดสุดท้ายกับคริสตัลพาเลส คอนเนอร์แบรดลีย์ยังเจ็บลงไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเจเรมี่ฟริมปงลงแบ็คขวาตัวจริงแน่นอนส่วนโจโกเมสหายเจ็บกลับมาซ้อมแล้วนะครับอาจจะมีชื่อเป็นตัวสำรอง กุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็บอกว่าบอร์นมัธคงทำให้ลิเวอร์พูลอึดอัดเหมือนเดิมอะ เจอกันฤดูกาลก่อนที่แอนฟิลด์หงชนะ 3-0 ก็จริงแต่บอร์นมัธนี่คือ ตื้อหน้าดูเลยนะครับนะไม่ยอมแพ้ถึงแม้ว่าจะโดนไป 2-3 ลูกเนี่ย แต่สู้จนนาทีสุดท้ายเลยนะครับคืนนี้ก็น่าจะเหมือนเดิม สล็อตยังพูดถึงการป้องกันแชมป์ว่าคงจะหนักหนาสาหัส ถึงลิเวอร์พูลได้ตัวใหม่มาเยอะ แต่ว่าคู่แข่งก็ได้ตัวเก่งมาเพิ่มเหมือนกันนะ ลิเวอร์พูลมีบางจุดที่ยังต้องปรับ ตัวใหม่ที่เข้ามาก็ต้องปรับตัวนะครับ แต่มองจากภาพรวมสล็อตบอกว่าลิเวอร์พูลพร้อมแล้ว สำหรับการเริ่มต้นฤดูกาลใหม่นะ ส่วนบอร์นมัธนะครับปีนี้เปลี่ยนหลายจุดเลยนะครับ เกมรับเสียมิลอสเคอร์เคสให้ลิเวอร์พูล เพราะฉะนั้นคืนนี้เคอร์เคสเจอทีมเก่านะครับ ดีนเฮาเซนไปเรอัลมาดริดนะเซนเตอร์อีกตัวหนึ่งก็คืออิเลียซาบานีไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ประตูเกป้าไปอาร์เซนอลนะ คืนนี้จัสตินไคลเวิร์ตดาวยิงสูงสุดของทีมฤดูกาลที่แล้ว เจ็บน่องอยู่นะครับ ลงไม่ได้นะ ดังโกอุตาร่ากำลังจะย้ายไปเบรนท์ฟอร์ดซะอีกนะครับ นี่ยังดีที่อองตวนเซเมนโยกับเอวานิลสันเนี่ยยังอยู่ในแนวรุกนะครับ กุนซืออันโดนีอิราโอล่าเนี่ยเขายอมรับว่าการไปเยือนลิเวอร์พูลตั้งแต่นัดแรกมันนรกชัดๆเลย <laughs> แต่บอร์นมัธจะพยายามเล่นเกมของตัวเองนะครับ เล่นด้วยความมั่นใจและจะพยายามสร้างปัญหาให้ลิเวอร์พูลให้มากที่สุดนะ อย่างไรก็ตามนะครับ คู่นี้เจอกันในพรีเมียร์ลีก 12 นัดหลังเนี่ยหงส์ชนะถึง 11 นัดนะครับ มีแพ้นอกบ้านแค่หนเดียว ลิเวอร์พูลไม่แพ้ในนัดเปิดฤดูกาลมา 12 ปีติดต่อกันนะครับ เกมคืนนี้ที่แอนฟิลด์ครับท่านผู้ชมครับ โจนี่เลโอนี่ ว่าที่กองหลังคนใหม่ของหงแดงเนี่ยน่าจะเข้ามาดูเกมในสนามด้วยนะครับ เลโอนี่เซนเตอร์อิตาลีวัย 18 ปีเตรียมย้ายจากปาม่ามาอยู่ลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว 26 ล้านปอนด์นะเมื่อวานตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วนะครับ นักข่าวนี่คือไปตามถ่ายตั้งแต่ขึ้นเครื่องจากอิตาลีมาอังกฤษเลยนะ เลโอนี่มาตรวจร่างกายที่สนามซ้อมนะครับ ได้เจอเพื่อนร่วมทีมใหม่ก็ทักทายกันไปนะ วันนี้น่าจะเซ็นสัญญาเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ น่าจะเซ็นก่อนลิเวอร์พูลลงเตะนะ แต่นัดแรกเขายังไม่ได้ลงนะครับ ยังลงไม่ได้นะ จะเข้ามาเชียร์อยู่บนอัฒจันทร์ก่อนนะครับ หงส์ได้เลโอนี่แล้วก็จะตามล่ามาร์คเกอีต่อไปนะ ล่าสุดมีข่าวดีนะครับ มีรายงานว่าเกอีเนี่ยบอกคริสตัลพาเลสไปแล้วว่าเขาอยากย้ายมาลิเวอร์พูล อันนี้คือตามข่าวนะครับ บอกเกอีอยากมานะครับ อยากมาลิเวอร์พูลนะ ถ้าเกอีแสดงท่าทีชัดเจนแบบนี้เนี่ยทุกอย่างมันก็น่าจะง่ายขึ้นนะครับ โอเคไปดูเรื่องดีงามในวงการฟุตบอลครับ เชลซีนะครับประกาศจะมอบส่วนแบ่งจากเงินรางวัลที่ได้ในฐานะแชมป์สโมสรโลก ให้ครอบครัวของดิโอโกโชตา อดีตดาวยิงลิเวอร์พูลนะครับกับอันเดรซิลวาน้องชาย ซึ่งเสียชีวิตพร้อมกันจากอุบัติเหตุทางรถยนต์อย่างที่เราทราบกันนะ เชลซีได้เงินจากการคว้าแชมป์โลกรวม 84.4 ล้านปอนด์ นักเตะในทีมแต่ละคนเนี่ยได้ส่วนแบ่งคนละ 400,000 ปอนด์ก็ประมาณ คนละ 17 ล้านบาทนะครับ สโมสรเชลซีร่วมกับนักเตะเขาตกลงร่วมกันว่าจะมอบส่วนแบ่งนี้ไปช่วยเหลือครอบครัวของดิโอโกโชต้ากับอันเดรซิลวา ให้เงินเท่ากับที่นักเตะเชลซีได้เลยนะครับนะ แฟนบอลที่รู้ข่าวเนี่ยยกย่องในน้ำใจของเชลซีนะครับ โลกโซเชียลบอกว่านี่คือที่สุดของการรวมใจ ในฐานะครอบครัวฟุตบอลซึ่งไม่มีการแบ่งแยกนะครับ โอเค เกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดฤดูกาลทุกคู่นะครับ จะมีการยืนไว้อาลัยโชต้ากับอันเดรซิลวาด้วย นักเตะทุกคนก็จะใส่ปลอกแขนดำไว้ทุกนะครับ ปิดท้ายครับท่านผู้ชมครับมีเสื้อใหม่ มานำเสนอนะครับ <laughs> เป็นชุด3 Third Kit ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ตัวนี้ฮือฮาเลยนะครับในความแปลก นะแหวกแนวนะครับ <laughs> เสื้อสีเทาคลิปเขียวนี่โอเคนะครับ แต่ที่เป็นประเด็นก็คือ ตัวเสื้อที่เป็นลายหยดน้ำเนี่ย เหมือนเปียกฝนตลอดเวลาเนี่ยนะแฟนซิตี้เขารับไม่ได้นะครับบอกมันน่าเกลียดน่าชังที่สุดในประวัติศาสตร์นะ พูม่าเขาดีไซน์ออกมาแบบนี้นะครับเพราะว่าต้องการสื่อความหมายถึงเมืองแมนเชสเตอร์ ที่ฝนตกบ่อยนะครับนะ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออก ตาสโมสรก็เลยครึ่งเขียวครึ่งฟ้าอย่างที่เห็นนี่แหละนะครับ แต่แฟนแมนซิตี้เขาไม่รับมุกนะครับท่านผู้ชมครับเขาบอกมันเสื่อมเสียมากกว่าสดใสอ่ะ <laughs> บางคนบอกถ้าซิตี้ใส่ชุดนี้รับแชมป์เนี่ยคงงามไส้ดูไม่จืดเลยนะครับ <laughs> คือฝนไม่ตกซะหน่อยแต่มาตกอยู่ในเสื้อเนี่ยมันแปลกประหลาดใช่ไหม <laughs> ก็แล้วแต่ความชอบครับท่านผู้ชมครับแล้วแต่รสนิยมนะครับนะแต่ไม่ว่าใครคิดยังไงนะมันน่าจะเป็นเสื้อในตำนานของแมนซิตี้แน่นอนนะครับตัวนี้เนี่ยนะ <laughs> โอเคแปลกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านครับขอให้ดูบอลอย่างมีความสุขนะครับพรุ่งนี้กลับมาคุยกันต่อเหมือนเดิม วันนี้อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง YouTube Facebook และ TikTok นะครับ พรุ่งนี้เจอกันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ